สวัสดีจ้าพี่น้องมาได้จ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหอยปังนะคะราด น้ำตำนัวๆพี่น้องน้ำตำปลาแดกนี่ละ อืมเอามาใส่เบิดทุกหัวกันจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อใส่น้ำปลาร้านัวๆได้จ้ะ เอ้ยหอมหอมกินปลาแดก น้ำลายแตกจ้ะ หอย อือหือ แซ่บแฮง มื้อนี้ได้หอยโอ้อันได้ผักปังมาจ้ะ มีพี่น้องหลายคนทักเขามาถามว่าแอลกับแฟนใส่ครีมหยังกลับมาอยู่บ้านกลับมาจากกรุงเทพโดนแล้วหนาคือบ่มองบ่คำบ่ดำบ่ขึ้นฝ้านะคะ เป็นครีมชุดนี้เลยพี่น้องครีมสมุนไพรบ่ว่าจะเป็นขมิ้นเป็นแตงกวาเซรั่มสบู่ชุดนี้นะคะพี่น้องจ๋า อยากให้ทดลองใส่พี่น้องท่านใดที่แบบหน้าเข้าฝ้าหน้ามองคล้ำหน้าเกิดสิวจังซี่นะพี่น้องจ๋าอายุหลายๆจังซี่ใส่ครีมหยังก็บ่เซา อันนี้ครีมราคาหลักร้อยมีสุดหน่อยก็มีอยากทดลองใส่ว่ามันถือกับผิวหน้าเฮาบ่จะสุดหน่อยไปเลยอยากเห็นผลเร็วนะคะอยากเห็นผลไวหน้ากระจ่างใสไร้ฝ้าจัดชุดใหญ่เลยจ้ะขนาดชุดใหญ่ยังบ่ถึงพันนะคะ ก็ยังอยู่ราคาหลักร้อยพี่น้องจ๋าจัดเลยจ้ะเฮ็ดงานหน้าเตากลางแจ้งกลางแดดนะคะหน้าเกิดฝ้าหน้ามองคล้ำหน้าเป็นสิววัยรุ่นจังซี่จัดเลยจ้ะผู้ใส่ก็ใส่ได้แฟนแอลก็ใส่อยู่อีแม่เพิ่นก็ใส่แม่เพิ่นเป็นฝ้าพี่น้อง อืม แซ่บ อืม เยอะควางใส่เราถึกนะคะ กรุบกรุบ สวรรค์พักปัง อืม อมใส่หอยนะพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจอยาก หน้าขาวหน้าใสอยากทดลองใส่ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปด้วยค่ะ กรุบกรุบดีค่ะ หัวอวบอวบ อวบอวบใหญ่ๆ โอ้ยก้นมันละบ่ขึ้นมานำเนาะพี่น้อง อืม แซ่บแฮง นี่เอา แซ่บ อืม อืม อร่อย นัว บ่ได้ขังไว้โดนจ้ะ ขังไว้มือหนึ่งเอามาต้ม เลยบ่จ่อย อวบ ยอดอวบแห้ง อร่อยมาก อืม <laughs> เอาพี่น้องจ๋าคลิปนี้พ่อบ้านมาได้มากินน้ำจากค่าแพ็คของนะคะ พ่อบ้านก็แพ็คของสำหรับอันลูกค้าที่สั่งซื้อครีมเขามาแล้วพี่น้องจ๋าขอขอบบุญขอบคุณทุกทุกออเดอร์ด้วยพี่น้องลูกค้าเก่ากันหนาแน่นแห้งนะคะซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะคะบอกว่าเห็นผลอีหลีว่าสันใส่ครีมตัวใดก็บ่ถึกพอมาลองตัวนี้เอ้ามันออกอีหลีว่าสันว่าเพิ่นก็กลับมาเป็นลูกค้าประจำ บางคนซื้อมาเป็นสามสิบสี่สิบเทื่อแล้วพี่น้องแอลเบิ่งจากประวัติการซื้อนะคะในคอมเอาพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมเอาไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ค่ะไปแล้วสวัสดีจ้า